สวัสดีครับอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับทุกคนครับอันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับที่ผม <laughs> เล่นมานะครับตอนนี้น่าจะอยู่ใน อี พี ที่ประมาณที่ห้าที่หกแล้วมั้งครับทุกคนครับเดี๋ยว อี พี นี้ผมจะทำอะไรเราไปดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวครับพี่โอ้โหบ้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเลยครับทุกคนครับผมได้เตรียมคงเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนครับวันนี้ผมผมคิดอะไรออกครับทุกคนทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวนี้ต้นไม้แถวบ้านเราไม่ค่อยมีนะครับนอกจากผมทำการ <laughs> ทำไมตรงนี้มัน <laughs> ผมทำการตัดมันออกนะครับทุกคนครับ ที่จริงผมจะว่าจะผมจะทำพวกฟาร์มหมูฟาร์มอะไรก่อนนะครับแต่ผมว่าเราทำต้นไม้ก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าไม้เราขาดแคลนครับผมเลยได้ทำการเตรียมที่ไว้ที่เรียบร้อยครับตรงนี้นะครับทุกคนครับเดียวครับโอ้โหเยอะจัดๆเลยครับ ที่จริงมันเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์นะครับทุกคนแต่ตรงนี้ผมได้เล็งที่ <laughs> เล็งตรงนี้ไปแล้วครับตอนแรกว่าจะทำจะทำนอกรอบนะครับแต่ว่าเราอัดคลิปดีกว่ามั้งครับ <laughs> จะได้มีคลิปในการลงให้คุณผู้ชมดูนะครับทุกคนครับนี่ครับผมอาผมเลี้ยงไว้หนึ่งเดียวหนึ่งอย่างนั้นไม่ใช่ หนึ่งสองสามครับอย่างละสามครับไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอลองวางก่อนนะครับวางครับ เดียวพี่ครับไม่ใช่ตรงนู้นครับ ต้องรอดูนะครับทุกคนผมได้ทำการเตรียมกระดูกขึ้นมาหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวขอลองลองมั่วๆ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับทุกคนครับทุกคนคิดว่ามันเกิดไหมครับถ้าทุกคนคิดว่ามันเกิดก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับขอ <laughs> ขอทุกรอบเกิดหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่โอ้โหกดผิดรัวๆ มันจะเกิดไหมทุกคนมุ้ยมันเกิดครับโอ้โหเยี่ยม ทุกคนมันต้องแยกอีกไหมครับผมกลัวมันไม่เกิดครับตรงนี้ครับ ผมว่ามันน่าจะเกิดแหละครับเนาะเพราะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมันก็เกิดแหละมั้งทุกคนประมาณนี้ครับประมาณสามช่องมันก็เกิดไม่น่าใหญ่มากครับทุกคนเดี๋ยวผมทำทำการเดี๋ยวไม่ได้เอาของมาด้วยจบจะจัดไปเอาของก่อนพร้อมแล้วครับผมพร้อมจะจัด ตรงนี้เตรียมเดี๋ยวตรงนี้มันมีที่ร้องอ่ะทุกคนเดี๋ยวอย่ากด กดผิดรัวๆขออภัยนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะมีที่ซอมบี้สปอนนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้ยินซอมบี้มันร้องนะครับแถวเนี้ยครับเดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไรไว้วันหลังเนาะวันหลังก็หนึ่งสองสามประมาณนะครับทุกคนครับเนี่ยผมจะทำประมาณนะถูก <laughs> เดี๋ยวหนึ่งสองสามเดี๋ยวไม่ใช่โอ้โหมั่วจะจัด น่าจะประมาณนี้ครับทุกคนครับแล้วก็ตรงนี้ครับ เนี่ยครับประมาณนี้ ผมว่าผมจะเร่ง speed เลยดีกว่าไหมทุกคนครับเดี๋ยวผมเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับ ฝนตกจัดๆเลยเนาะอย่าตกเยอะสิครับพี่ครับผมกำลังทำงานอยู่เนี่ยโอ้โหแค่นี้ก็ให้กันไม่ได้พี่ฝนครับ ขุดต่อไปเรื่อยนะครับทุกคนครับเราต้องพยายามขุดต่อไปนะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จภายในกี่ไม่เสร็จไวนะครับเดี๋ยวไปขุดอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะครับกีดขวางดีนะที่ทำมาสองงานพี่พั่วพี่พั่วทำมาเยอะจัดนะครับช็อตนี้ช็อตนี้เยอะจริงเยอะมากขุดตรงนี้ออกครับพอประมาณก็พอนะครับทุกคนครับผมไม่รีบครับทุกคนพอประมาณพอนะครับ เดี๋ยวพังเฉยพังพังได้ไงเนี่ยพี่ครับ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวหนึ่งสองโอเคพร้อมหนึ่งสองสาม พี่ครับโอ้โหพี่โตไวเกินโตไวไม่เท่าไหร่พี่โตไม่เท่ากันด้วยโอ้โหสวยจะจัดไม่เป็นไรครับทุกคนผมได้ทำการน่าจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วมั้งครับทุกคนครับประมาณนี้น่าจะได้นะครับเนาะฟาร์มต้นไม้แบบแบบประหยัดครับน่าจะอยู่ได้ยาวๆอยู่ครับทุกคนเดี๋ยวจะลองตัดให้ดูนะครับพี่ครับ มาตรงนี้ครับไม่ต้องขวานมาอีกผมว่ามันน่าจะโตไวนะครับเพราะว่าฝนมันตกฝนมันตกได้เวลาจะจัด ขุดตรงนี้ออกกันครับทุกคนครับ มีการฝนตกต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ครับขออภัยทุกท่านเลยนะครับยังไม่ครบหรอกครับสิบสองอันยังไม่ครบจริงด้วยยังไม่ครบเฉย สิบสองอันเองครับทุกคนครับเดี๋ยวเอาอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ มันเท่ากันไหม <laughs> เดี๋ยวครับมันมีตรงไหนเกินตรงนี้เกินเฉยครับทุกคนนี่ครับหนึ่งสองสามแล้วก็อย่างนี้ครับผมทำแบบนี้นะครับ ไม่เชื่อลอกกันได้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวหินไม่พอด้วยไม่เป็นไรครับประมาณนี้ครับทุกคนครับผมทำไว้ประมาณ <laughs> ประมาณนี้พอเนาะหนึ่งสองสาม แล้วก็ตรงนี้ครับทุกคนหนึ่งสองสาม เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้ทำเฉยหนึ่งสองสาม แล้วก็หนึ่งสองสามตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่งสองสามแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ได้โอ้โหสวยจะจัดขาดแค่สองอันครับทุกคนครับอีกสองอันก็ทำเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันครับหนึ่งสองสาม นี่ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตรงนี้ครับได้ครับครบที่เหลือก็เป็นมาไอ ที่ <laughs> เหลือก็เป็นอันนี้นะครับทุกคนครับฟาร์มอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะต่อเลยแล้วกันนะครับ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ครับ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่อีกรอบครับทุกคนต้องอย่างนี้นะครับหนึ่งสองสาม เดี๋ยวถูกไหมเนี่ยพี่ครับ ถูกไหมทุกคน หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสาม แล้วก็ไม่ใช่มันไม่ถูกอ่ะมันถูกไหม ถูกไหมครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดแป๊บนึงนะ น่าจะถูกอยู่เนาะ ถูกถูกครับทุกคนถูกเยอะเลยด้วยถูกเยอะเดี๋ยวถูกตรงไหนโคตรขี้โม้โคตรโม้จะจัดอะไรของผมกันนี้ ตรงนี้อุดไว้ครับทุกคน เดี๋ยวโหลวนกันหมดจังหวะนี้ลวนกันแน่นอน ที่จริงมันต้องขุดตรงนี้ครับทุกคนครับนี่ครับตรงนี้ครับ ผมไม่รู้ผมทำผิดไปกี่อันแล้วนะ เนี่ยครับ มีทำผิดไหมไม่ผิดครับทุกคนไม่ผิดเลยผิดไม่กี่อันเองได้ครับประมาณนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามารอเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรครับพี่ครับผมตีออก <laughs> ตีออกเมื่อไหร่ครับหนึ่งสองสามกดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับ หนึ่งสองสามตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครับโอ้โหเป๊ะเวอร์เป๊ะจัดตรงนี้ตรงนี้ครับพี่ครับสวยครับเป็นไงบ้างครับทุกคนครับฟาร์มต้นไม้ครับ ง่ายๆครับ <laughs> ไม่ยากเลยครับคลิปนี้ไม่รู้จะทำอะไรครับ พยายามหาคอนเทนต์มามามาทำนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรไร้สาระมันมี <laughs> มีแต่คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ครับที่ผมทำนะครับไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราทดแทนด้วยการไปดูข้าวก่อนนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับทุกคนครับน่าจะต้องใกล้อีกนิดนึงครับไม่กี่วันครับทุกคนครับอดทนแป๊บนึงนะครับทุกคนผมว่าผมไปรออีกสักสองสามวันดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปนอนไว้ <laughs> ว่าต้องไปนอนครับไม่งั้นมันไม่โตแน่ครับทุกคนเดี๋ยวพี่โอ้โหพี่เดี๋ยวฝนตกพี่เป็นผีทะเลเหรอครับพี่ครับขออนุญาตว่ายน้ำเลยครับคุณโอ้คุณผีทะเล เดี๋ยวคุณผีเดียเบีย เดี๋ยวครับมีแมงกะพรุนด้วยตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับผมรู้สึกว่ามันจะมีที่ใต้น้ำนะเมื่อก่อนผมเคยเล่นเวอร์ชันเก่าๆนะครับจะมีการไปลงสวรรค์ลงนรกลงนรกลงนู่นลงนี่ลงอะไรก็ไม่รู้นะครับลงทะเลเมื่อก่อนครับถ้าเวอร์ชันก่อนไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้มีให้ลงบ้างไหมครับพวกทรงสวรรค์ทะเลทะเลอะไร <laughs> ประมาณนั้นครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับจำไม่ค่อยได้ครับทุกคนครับ ตรงนี้ผมว่ามันน่าใกล้ได้นะครับรออีกสักสองสามวันนะครับเดี๋ยวทุกคนรออีกแป๊บหนึ่งครับ เราอย่านอนพี่อย่าเพิ่งนอนพี่อย่าเดี๋ยวเบียเบียเบียสวยครับโอ้โหผียังเยอะตรงนี้ทุกคนเราต้องมีไฟไหมเพื่อให้มันโตครับเดี๋ยวครับเบีย เดี๋ยวเจ็บจัดจะเดี๋ยวเบียเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวโอ้กลัวตกใจจัดโอ้เบีย เดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวไม่โดนหรอกเดี๋ยวใครตีหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวไม่ไหวพักแป๊บพักสงบศึกแป๊บนะครับคุณครับย่าครับโอ้โห เยอะจะจัดตอนแรกผมจะมาฟาร์มเอากระดูกนะครับทุกคนเพื่อที่มันโรยข้าวนะครับให้มันโตเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าพี่ทีละตัวเนาะใจเย็นๆเนาะพี่ครับเนาะพี่ไม่แม่นหรอกพี่ลืมแม่นครับเย้เดี๋ยว เดี๋ยวนิดเดียวเบียเดี๋ยวครับตัวท้ายครับย่องย่องไปทีนิดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปละเดี๋ยวพี่ไม่อยากตายครับขออภัยในคำหยาบครับโอ้โหลั่นคำหยาบเฉยมันเป็นนิสัยครับขออภัยนะครับเดี๋ยวครับต้องรอต้องรอครับเราต้องรอครับทุกคนเดี๋ยวมันบล็อกยังไงกดบล็อกตัวไหนครับพี่ครับ กดบล็อกได้ไหม กดบล็อกไม่เป็นอ่ะทุกคนผมกดบล็อกไม่เป็นครับเดี๋ยวโอ้โหตีบ่อยเกินตรงนี้โอ้ยใครอุ้ยมีหน้ามงหน้ามาโอ้โหพี่อัปเกรดอัปเกรดจะจัดเดี๋ยวแป๊บนึงอัพ <laughs> มีอัปเกรดมีการอัปเกรดนะครับทุกคนครับเดี๋ยวกดผิดอีกแล้ว เดี๋ยวหน้าไม้โหดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวก่อนจะเอาหน้าไม้เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับพี่ครับพี่หน้าไม้ช่วยยิงผมหน่อยครับพี่พี่พี่ยิงหน่อยยิงหน่อยเดี๋ยวมันไม่น่ามาได้เดี๋ยวอย่าครับคุณโอ้โหผียังเยอะทุกคนบ้านเรานี่ผี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า ทุกคนครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ทุกคนครับเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันแหลกเหรอครับทุกคนเมื่อกี้แหลกเนาะโอ้ไม่มีอะไรเนาะเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวทุกคนลืมนะครับลืมไปว่าผมยัง <laughs> ไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ตายนะทุกคนผมแค่ทิ้งของแล้วก็ขึ้นไปนอนนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ตีแรงเกินทุกคนอุ้ยเดี๋ยวขูดซอมบี้มันเกิดเยอะเห็นไหมทุกคนโอ้โหจากเวลยี่สิบเหลือเวลเจ็ด part นี้ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวครับทุกคนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครตี คืออะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ ทุกคนเมื่อกี้ใครทำอะไรผมอ่ะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวพี่พี่พี่หลายรอบละพี่หลายรอบแล้วนะครับพี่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 เป็นชาวบงชาวบ้านเหรอครับเดี๋ยวเมื่อกี้มีคนทำอะไรผมไม่รู้ตรงเนี้ยทุกคน ผมตกใจจะจัด ผมว่าเราไปนอนก่อนเลยครับทุกคนครับเราไปรอข้าวโตก่อนดีกว่าเนาะอย่าเสียเวลาเลยครับเมื่อกี้ตายไม่เกี่ยวนะครับผมผมไม่ได้ตายนะทุกคนผมไปนอนละ เฮ้ยมีเฮ้ยจะนอนกันมอนอนไม่ได้โอ้โหพี่ใครอะคุณเป็นกะโอ้โหบักเฉยเดี๋ยว <laughs> ทุกคนเป็นตัวอะไรอะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมว่าผมตัดไปรอข้าวโตเลยดีกว่าดีกว่าครับทุกคนครับอย่าเสียเวลาเลยเนาะ ทุกคนครับดูเห็นไหมครับเมื่อกี้โอ้โห ตอนกลางคืนทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน เวอร์ชันใหม่เหรอ โอ้โหอันนี้ผมไม่รู้นะทุกคนครับโอ้โหไม่รู้เลยครับว่ามันมีสัตว์แปลกๆอันนี้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้เวอร์ชันอะไรนะครับมันเป็นของ P อ่าเป็นของ พี เอส โฟร์ นะครับทุกคนครับ แต่ก็มีสัตว์พิลึกพิลักมาเต็มเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับมีการแบบเรียนรู้กันเกิดขึ้นครั้งใหม่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรอเวลาในการทำข้าวให้มันโตข้าวถ้าถ้ารอบนี้ข้าวโตเมื่อไหร่ผม part หน้าผมทำฟาร์มข้าวเลยครับทุกคนทำให้ทุกคนดูเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตจะทำอะไรกัน <laughs> จะทำอะไรวะ จำไม่ได้เฉยตรงนี้ตรงนี้เอามาครับรู้สึกว่าหมวกจะพังหมวกพังเฉยขาดหมวกไม่ได้ครับมันตีแรงจะจัดพวกนี้พวกผีทะเล เดี๋ยวต้องเอาขวานมาสักอันหนึ่งครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่มีขวานเลยเนาะทุกคนเนาะตรงนี้เรามีกระดูกสี่อันนะครับ แต่ตรงนี้ผมเก็บไว้ก่อนครับทุกคนยังไม่จำเป็นครับ ก่อน จะไปก็ต้องกดทีนึงครับเพื่อความนิยมความดีความงามครับตอนแรกผมจะทำอะไรผมยังไม่รู้นะทุกคนเดินเล่นไปก่อนนะ อันนี้คือ <laughs> รอข้าวโตทุกคนผมว่าผมจะไปฆ่าพี่ฆ่าสัตว์ไหมยังไม่ฆ่าเนาะ part นี้เราแค่เดินเล่นกันก่อนเนาะในการแบบรอให้ <laughs> เดี๋ยวอาหารยังอยู่ครับทุกคนในการรอให้ข้าวโตนะครับไม่รู้จะทำอะไรจะจัด เนี่ยทุกคนตรงนี้คือแบบมีแบบมันดีครับคือมันมีสัตว์อะไรเต็มเลยครับปกติบางวันจะมีลามานะไม่ก็ม้าไม่ก็คนเลี้ยงแพะคนเลี้ยงอูฐนะครับ คนเลี้ยง <laughs> คนเลี้ยงนู่นคนเลี้ยงนี่มาหมดเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมว่า เราไปรอข้าวโตดีกว่าครับทุกคนอย่าเสียเวลาเลยดีกว่าครับ ทุกคนครับการฆ่าเวลาที่ดีที่สุดครับ <laughs> ในการรอข้าวโตนะครับ ทุกคนครับ เราต้องมาตัดไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นผมเห็นอะไรแปลกๆนะครับ พี่ครับ โอ้ยมีการเลอกันเกิดขึ้น ดูพี่ทำไมพี่พี่โตแบบนี้ทำไมครับ มันฟันยากนะครับ คุณครับ โอ้โหโตแบบโหดจัด โหดโคตร ไม่เป็นไรครับ ให้พี่เขาโตไปแบบนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูผลผลิตกันนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำไปในการลงลงมือลงแรงกัน มันจะมีอะไรตอบแทนเรา เดี๋ยวมีพี่ม้าด้วยตรงนี้มันแบบดีเกินดีจัดเลยครับ ทุกคน คือมันมีมันมีทุกอย่างครับ มีทั้งหมูทั้งวัวทั้งไก่ทั้งแพะทั้งนู่นทั้งนี่ครับ <laughs> มีแบบมีครบเซตนะครับ ตรงนี้ครับแต่ตรงนี้ไม่อยากตัดเลย <laughs> คือมันใหญ่มากเลยครับ พี่ครับพี่ใหญ่จะจัดเลยนะครับ ตรงนี้เราตัดต้นไม้ครับ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ทุกคน ผมมีหน้าที่ผมเป็นคนตัดเดียวโอ้โหพี่ครับแปลกประหลาดกันอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ตัดครับไอ้ต้นแปลกต้นแปลกไม่ตัดเนาะขี้เกียจจะจัด ถ้าถ้าไม่แปลกผมจะตัดนะครับ ทุกคนครับ ดีครับดีครับ ค่อยๆมาครับ อันนี้คือผมยังไม่ผ่านไปหนึ่งวันเลยนะครับ ทุกคนครับ ผมฆ่าเวลาด้วยการจะมารอดูข้าวนะครับ ถ้าข้าวมันโตแล้วผมจะเก็บเกี่ยวทันทีครับ แล้วทำการอัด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  อัดคลิปหน้าเลยครับ ทุกคนคลิปหน้าจะเป็นการทำฟาร์มข้าวที่แบบสวยที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ในจักรวาลมาเวลนะครับมาเวลเกี่ยวอะไรด้วยครับ สามารถดูมาเวลได้นะครับ ทุกคนมาเวลมีหนังดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> มีการโฆษณากันเกิดขึ้นครับ พูดอย่างมั่วหนังอะไรล่ะ ตรงนี้หมดหรือยังครับพี่ครับ มีแบบสปง spawn มีให้เก็บอะไรไหมครับ ตรงนี้มีผลผลิตครับ เดียวครับ มีอย่างเดียวเหรอ พี่มีอย่างเดียวเหรอครับ พี่แล้วไม่มีอะไรตอบแทน โอ้มีสี่อันครับ ทุกคนถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ มาครับได้ครับ ตรงนี้ก็ฝากไปหน่อยครับสวยครับ ตรงนี้มาอีกหนึ่งครับ ถือว่าดีครับดีครับ เราได้เราได้คืนกลับมาด้วยนะครับ ทุกคนครับ มีมีข้าวนะครับ ผมว่าเดี๋ยวถ้านอกรอบผมจะไปทำให้มันใหญ่ <laughs> ทำให้มันใหญ่กว่านี้ครับ แล้วก็มีรั้วรอบอะไรประมาณนี้ครับ ทุกคนครับ ที่จริงเราไม่ต้องทำรั้วรอบไหมเราทำให้เหมือนป่าไหมทุกคน มันจะได้เหมือนป่า มันจะได้แบบดูสมจริงไงครับ ดูดีขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะครับ ทุกคน <laughs> ประมาณนี้ครับ ทุกคนถ้าอย่างไงก็ไปนอนกันก่อนไหมนอน <laughs> เดี๋ยวผมต้องรอให้มันเย็นก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ โอ้โหพี่ครับ วันที่สองแล้วนะครับ ยังเลยครับทุกคนครับ ยังเลยครับผมต้องตัดไปอีกวันอีกวันหนึ่งแล้วกันนะครับ ทุกคนจะดูว่ามันจะโตหรือเปล่านะครับ ฟาร์มข้าวนี่แทบจะไม่มีอะไรครับ ทุกคนช่วงนี้คือผมทำการเล่นนอก <laughs> นอกรอบโดยที่การเดินไปเดินมารอข้าวโตนะครับ แต่ว่าพี่ข้าวก็ยังไม่โตนะครับ เพราะว่าเราจะทำฟาร์มข้าวใน อี พี หน้านะครับ หรือว่า อี พี ที่หกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับจำไม่ได้ครับผมไม่เคยจำอะไรทั้งนั้นจังหวะนี้เอาเด็ดเล่นอย่างเดียว มีพี่ม้าตรงนี้คือผมไปฆ่าทรงฆ่าสัตว์ผมไปอาถอนขนแกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนมีขนกงขนแกะเต็มเลยนะครับ ทุกคนครับ มีพี่มาครับ แต่ว่าเราขึ้นมาได้เนาะเนี่ยครับเราขึ้นมา <laughs> วิแต่ม้าตัวนี้มันดีนะครับเอ้ยเดียวมีการโกรธกันเกิดขึ้นพี่ครับ ให้ผมขึ้นก่อนนะครับอย่านะครับคุณครับไม่ได้ไม่เอาก็ได้โอ้จะร้ายจัดตรงนี้ขออนุญาตนะครับ ทุกคนพี่ครับขอนะ เดี๋ยวทำไมม้าผมมาอยู่ตรงนี้ครับทุกคนข้าวมันได้ประมาณเนี่ยครับทุกคนผมไม่รู้ว่า มันต้องรอประมาณนะเอ้ย มันต้องรอประมาณไหนนะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนผมว่าน่าจะ พอได้แค่นี้เท่านี้แหละมั้งครับทุกคนครับคือผมน่าจะเล่นเล่นนอกรอบก่อนนะครับเพื่อที่เดี๋ยวคุณผีทะเลโอ้โหคุณเดี๋ยวเขาถืออะไร พี่พี่ถืออะไรครับพี่อย่าเหยียบครับผมเดี๋ยวอย่าเหยียบ คุณเป็นผีทะเลเหรอครับคุณทำอะไรครับเดี๋ยวทำอะไรอ่ะไม่กัดเหรอไม่ไม่กัดด้วยคนนี้เขาใจดีครับทุกคน โอ้โหพี่ครับมีอะไรคือในมือคืออะไรครับโอ้ใจดีจัดเราเลี้ยงเขาไว้แล้วกันนะครับเนาะ <laughs> เราไม่ฆ่าเขานะครับทุกคนครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวถ้ายังไงต้องขอกราบขอบคุณผู้ชมอ่ากราบขอขอบคุณคุณผู้ชมและผู้ติดตามผมด้วยนะครับตอนนี้ถึงว่ายังจะมีอันน้อยนิดแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับผมมีมีตอนนี้ผมคือแบบดีใจนะครับรู้สึกว่าเริ่มมีการติดตามขึ้นมาทีละหนึ่งถึงสองคนนะครับเริ่มรู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยครับรู้สึกว่าแบบอยากจะเล่นรัวๆครับทุกคนตอนนี้คือตื่นมาปุ๊บรีบอัดทันทีเลยครับคือกำลังใจมันมาเต็มล้นครับทุกคนครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่เข้าดูแบบอย่างสนุกสนานนะครับไม่รู้ว่าสนุกหรือเปล่านะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับทุกคนครับเดี๋ยวยังไม่หมดแค่นี้นะครับ อี พี หน้าเราจะมาทำการทำฟาร์มข้าวครับตรงนี้เลยครับทุกคนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนยังไม่หมดแค่นี้ สวัสดีครับ